ก็ทำงานแนว Doodle ครับ Doodle คือวาดโดยไม่ได้ร่างไว้ก่อน ก็จะเป็นลายเส้นของเราที่เราชอบ character ตัวประหลาด ชอบวาดอะไรที่มีรายละเอียดเยอะๆ Doodle คือการวาดพวก character พวกนั้นเติมไปเรื่อยๆเลยครับ สวัสดีครับ ชื่อกาโม่นะครับ ณัฐพล โกมลารชุน ตอนนี้อายุ 20 เรียนอยู่ Communication Design สถาปัตย์จุฬาครับ เรื่องเกี่ยวกับวางแผนการเงินก็เป็นเรื่องใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าเป็น subject ที่ไม่เคยทำเลย กลุ่มเป้าหมายเป็น first jobber ก็คือคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆใช่ไหมครับ ก็จะเป็นคนที่มีอาชีพที่หลากหลาย แล้วก็เป็นเหมือนวัยรุ่นที่ยังมีไฟมี energy ทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย ตีความเอาความสนุกของอาชีพคนรุ่นใหม่ของเลือก element ก็คือเหรียญเป็นตัวแทนของเงิน แต่ละอาชีพกำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่กฎ 50 30 20 ก็คือการแบ่งเงินเป็นสัดส่วนต่างๆ ตามความจำเป็นนะครับ บาริสต้าในรูปแรกก็คือจะเทน้ำกาแฟใส่แต่ละแก้ว แต่ว่ากาแฟกลายเป็นเหรียญ เงินฉุกเฉินครับ ก็ทุกคนควรมีเงินฉุกเฉินเก็บไว้เผื่อในอนาคตที่เราอาจจะเจออุบัติเหตุนึกถึงช่างซ่อมรถครับที่กำลังเปลี่ยนล้อรถที่เสียด้วยเหรียญ ฝากงานวางแผนการเงินตั้งแต่ก้าวแรกนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ผมทำกับเซตแล้วก็รู้สึกสนุก แล้วก็ระหว่างทำก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มาก เพราะว่าเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเก็บเงินใหม่ๆ แต่ยังอาจจะขาดประสบการณ์ อยากให้คนได้สนุกกับทั้งเนื้อหาแล้วก็ลายเส้นอีกเยอะๆ